สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น คลิปนี้มาฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นจากรูปแบบประโยคต่างๆ โดยเริ่มกันที่คำกริยาผันไปรูปเตฟอร์มแล้วตามด้วยอิคิมัสต่อมานะคะ รูปแบบถัดมาคำกริยาผันไปรูปเตฟอร์มแล้วตามด้วยคิมัสข้อแตกต่างค่ะคำกริยาผันไปรูปเตฟอร์มแล้วตามด้วยอิคิมัสก็จะใช้พูดถึงการกระทำที่ห่างออกไปจากตัวผู้พูด อย่างเช่นบอกว่าเรากำลังจะไปหาเดินทางไปหาหรือไปพบ หรือเป็นการบ่งบอกการเคลื่อนไหว ฟังอย่างนี้อาจจะงงใช่ไหมคะ มาฝึกพูดแล้วก็คิดตามนะคะ ตามรูปแบบประโยค ตัวอย่างประโยค 駅まで歩いて行きますพูดตามค่ะ 駅まで歩いて行きますเดินไปที่สถานีรถไฟ คำว่าเอคิแปลว่าสถานีรถไฟ อารุกุแปลว่าเดิน แต่ในรูปแบบแพทเทิร์นนี้คือคำกริยาจะต้องผันเป็นรูปเตฟอร์ม อารุคุเป็นคำกริยากลุ่มที่1ก็จะต้องผันเป็นอารุอิเตะนะคะ ถ้าเป็นรูปเตฟอร์ม แล้วก็ตามด้วยอิคิมัสเดินไปที่สถานีรถไฟ ถัดมาค่ะ来週そちらへ行くとき飲み物を買っていきますสัปดาห์หน้าตอนไปที่นั่นจะซื้อเครื่องดื่มไปด้วยค่ะ พูดตามอีกครั้งนะคะ来週そちらへ行くとき飲み物を買っていきますการพูดสื่อสารภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจำเป็นจะต้องออกเสียงให้ชัดเจนแล้วก็สื่อสารให้ผู้ฟังเขาเข้าใจว่าเราต้องการจะสื่อถึงอะไรอย่างประโยคนี้ต้องการจะบอกว่า keyword ก็คือสัปดาห์หน้าแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็ซื้อ keyword ที่คนฟังเขาจะต้องรู้แล้วก็เข้าใจว่าเราต้องการจะสื่อเนาะฉะนั้นเราก็จะต้องเว้นวรรคหายใจให้คนฟังเขาได้จับ keyword ที่เราต้องการจะสื่อนะคะ来週เว้นหายใจนิดนึงそちらへ行くとき飲み物を買っていきますอย่างเงี้ยฟังเข้าใจค่ะไม่จำเป็นต้องพูดเร็วก็ได้การพูดเร็วไม่ได้หมายความว่าคุณเก่งภาษาญี่ปุ่นหรือการพูดช้าก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นแต่การสื่อสารให้ผู้ฟังเข้าใจในสิ่งที่ทุกคนต้องการจะพูดแล้วสื่อสารให้เขาเข้าใจอ่ะสิ่งที่เราต้องการอ่ะอยากจะบอกหรือให้ทำอย่างเงี้ยนั่นคือการสื่อสารที่ถูกต้องค่ะ คำว่าไลชูแปลว่าสัปดาห์หน้าโซจิระที่นั่นอิกุแปลว่าไปโทคิ ตอนที่หรือเมื่อโนมิโมโนะคือเครื่องดื่มเข้าคือ ซื้อแต่ถ้า ผ่านไปรูปเตฟอร์มเนื่องจากว่าเขาเป็น คำกริยากลุ่มที่หนึ่งก็จะต้องผ่านเป็นคาเตะแล้วก็เข้ารูปอิคิมัสนะคะรูปแบบแพทเทิร์นประโยค ถัดมาค่ะ รูปแบบคำกริยาผ่านไปรูปเตฟอร์มแล้วตามด้วยคิมัส จะพูดถึงการกระทำที่เข้าใกล้ตัวผู้พูดหรือตัวเรานะคะมีการเคลื่อนไหว หรือใช้บอกความต้องการที่อยากให้คนอื่นทำอะไรให้กับตนเอง แล้วก็เป็นการบอกสภาวะหรือสภาพ เหตุการณ์หรือสิ่งนั้นที่เกิดณตอนนั้นตัวอย่างประโยคค่ะ会社の帰りに持ち帰りのラーメンを買ってきてくださいพูดตามอีกครั้งค่ะ会社の帰りに持ち帰りのラーメンを買ってきてくださいแปลว่าตอนขากลับจากที่ทำงานกรุณาซื้อราเมนแบบเอากลับบ้านได้มาด้วยนะ คำว่าไคชะแปลว่าบริษัทไคริ กลับ แต่เราต้องการจะ ผสมเข้ากับคำนามกับคำนามสองตัวนะคะตรงนี้จะต้องมีคำช่วยโนะมาเชื่อมตรงกลางไคชาโนะไคริก็จะแปลว่า ตอนกลับหรือขากลับจากบริษัทนะคะ โมจิไคริแปลว่า take out ซื้อกลับบ้านกลับไปทานที่บ้านนะคะ ราเมนก็คือ ราเมน คำนามสองตัวเชื่อมกันจะต้องมีคำช่วยโนะนะคะ ก็จะเป็นโมจิไคริโนะราเมน ทั้งหมดเนี้ยโมจิไคริโนะราเมนเป็นกรัม โดยต้องใช้กับคำช่วยโอนะคะซื้อเนี่ยคำกริยาที่แปลว่าซื้อต้องใช้กับคำช่วยโอ โมจิไคริโนะราเมนโอเขาแต่ในรูปแบบ pattern ก็คือซื้อมาให้หน่อยนะซื้อมาด้วยนะก็จะต้องผัน เป็น จากเขาก็จะผันเป็นคาเตะแล้วเข้า pattern รูปแบบ คิเตโกราไซอันที่มีมันซ้อนกันหลาย ไวยากรณ์ยังไงค่อยๆฝึกแล้วก็คิดตามนะคะแล้วก็พูดตาม โอเคนะคะประโยคถัดมาค่ะ大学の友達がメールを送ってきました大学แปลว่ามหาวิทยาลัย友達แปลว่าเพื่อนคำนามสองตัวเชื่อมกันก็จะต้องใช้คำช่วยโนะ นะคะ大学の友達เพื่อน ที่มหาวิทยาลัยเมลก็คือเมล ส่งเมลก็จะใช้กับคำกริยาว่าโอคุรุซึ่งคำว่าโอคุรุเนี่ยจะใช้หมายถึง ไปส่งเพื่อนหรือส่งใครอะไรที่สถานีรถไฟหรือป้ายรถเมล์อย่างเงี้ยก็ใช้คำว่าโอคุรุนี้เหมือนกันนะคะเป็นคำกริยากลุ่มที่1ฉะนั้นผันเป็นรูปเตฟอร์มก็จะ จากโอคุรุก็จะเป็นโอคุเตะแล้วก็เข้า pattern รูปแบบประโยคก็คือโอคุเตะคิมัสแต่ตรงนี้เป็นอดีตไปแล้วก็จะ พูดว่าโอคุเตะคิมัชิตะ ยังไงลองฝึกพูดดูนะคะ คิด ฟังคิดแล้วพูดตามซึ่ง เราฝึกทุกวันจะทำให้เราคุ้นเคยกับการออกเสียงภาษาญี่ปุ่น ถามว่าเรียนแบบไหนถึงจะจำภาษาญี่ปุ่นได้แล้วก็พูดได้ มีอย่างเดียวเลยค่ะฝึกทุกวันแต่การฝึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งบางคนนักเรียนบางท่านที่เซนเซแม่หญิงเซนเซสอนนะคะเขาบอกว่าเรียนกับเซนเซแล้วแบบได้พูดเขาได้ฟังเสียงตัวเอง มาทำให้เขาแบบ มีความมั่นใจในการออกเสียง แล้วก็จำคำศัพท์ได้มากขึ้นจากที่แต่ก่อนเขาเขียนแล้วเขาไม่ได้ออกเสียง คือพอไปพูดกับคนญี่ปุ่นเขาก็นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร นั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการจำที่ ดีเช่นกันนะคะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้กับทุกคน ก็จะต้องลองฝึกดูนะคะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอย่างบางคนพูดแล้วเรามองใช่ไหมคะมองที่ตัวหนังสือตามองปากพูดหูฟังมันก็จะได้3ทักษะส่วนการเขียนเนี่ยก็จะต้องฝึกแยกออกมา เขียนอย่างเดียวจะจำได้ไหมบางคนก็จำได้แต่พูดไม่ได้ หรือบางคนเขียนแล้วพูดได้ก็มีแต่จะสำเนียง เป็นเรื่องของการใช้เวลานะคะว่า ทำยังไงถึงจะพูดสำเนียงได้เหมือนคนญี่ปุ่น อันนี้มันอยู่ที่การฟังบ่อยแค่ไหนด้วยนะคะ ถ้าเราฟังข่าวญี่ปุ่นหรือ ฟังสื่ออะไรที่เป็นภาษาญี่ปุ่นบ่อยๆนะคะมันจะทำให้เกิดความเคยชินแล้ว สมองเราก็จะสั่งให้เราเหมือนมันจะเป็นความเคยชินที่เราจะพูดออกมาโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมันจะถูกหรือจะผิด ฉะนั้น ฝึกทุกวันค่ะ ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาด คลิปดีๆนะคะที่ทางแม่หญิงเซนเซจะชวนให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกเนี่ยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ไปเลยนะคะเพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันฝึกทุกวันแล้วคุณจะเก่งขึ้นเซนเซก็เรียนด้วยตัวเองทุกวันค่ะเพราะไม่ใช่นักเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเราเรียนทุกวัน มีครูพูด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 ให้เราฟังทุกวันเราก็จำได้แต่ตอนนี้ เราเป็น ไม่ใช่แบบเป็นแม่บ้านไง แต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้ว เราไม่ใช่นักเรียนแล้วไง ก็จะต้องฝึก คือจะอยู่กับที่ที่เดิมไม่ได้ ถามว่าพูดกับลูกกับสามีได้ไหมได้ แต่ความรู้เรามันก็จะไม่พัฒนาขึ้น ถ้าเราไม่ได้ เสพสื่ออื่นๆ เพื่อที่จะเสริมความรู้ให้ตัวเอง ฉะนั้นทุกคนจะต้อง สร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสเก่งภาษาญี่ปุ่นก็คือ ทุกทักษะฟังพูดอ่านออกเขียนได้ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ
พิเศษ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องแม่หญิงญี่ปุ่นจ่ายขั้นต่ำเพียงเดือนละ 50 บาทสำหรับแฟนตัวยง แฟนพันธุ์แท้ จ่ายเพียงเดือนละ 80 บาท แฟนพรีเมียมจ่ายเพียงเดือนละ 300 บาท อัปเดตข้อมูลทุกเดือนแล้วพบกันค่ะ